สวัสดีครับ
พวกเรา
กลุ่มหนึ่ง มีสมาชิกจำนวนนี้นะครับ คนแรก
ผมเด็กชายวีรศักดิ์ ชูรุ่งเรืองครับ
ผมรัฐยุทธ เลาหชนะกูรครับ
ผมปวเรศ บวรวราภรณ์ครับ
ผมภูธนภพเทียนวันครับ
ผมเด็กชายภานุพงศ์ ทินกรครับ
เอ๊ะก้อนเมฆสวยจังเลย นั่นก้อนเมฆอะไรอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวไปฟังเลย
เมฆนะครับเกิดจากการรวมตัวค่ะหรือเกาะกลุ่มของไอน้ำในที่สุดก็จะควบแน่นและตกลงมาเป็นหยดมาเป็นฝน ละอองน้ำและเกล็ดน้ำแข็งที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนลอยตัวอยู่ในชั้นบรรยากาศ ที่เราสามารถเห็นได้นั่นเอง
ชนิดของเมฆเมฆบนท้องฟ้าจะมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปในทางกรมอุตุนิยมวิทยา ได้แบ่งชนิดของเมฆออกตามความสูงดังนี้ เมฆชั้นสูง 6,000 เมตรขึ้นไปได้แก่เมฆเซอร์รัสเมฆเซอร์โลคิวมูลัส เมฆเซอร์โลสเตตัส และเมฆชั้นกลางระดับ 2,000 เมตรถึง 6,000 เมตร ได้แก่เมฆอันโตคิวมูลัสและเมฆอันโตสเตตัส
เมฆชั้นต่ำอยู่ในระดับความสูงไม่เกิน 2,000 เมตรได้แก่เมฆสเตตัส เมฆสเตโตคิวมูลัสเมฆก่อตัวในแนวตั้ง 500 เมตรขึ้นไปได้แก่เมฆคิวมูลัสและเมฆคิวมูโลนิมบัส เห็นชื่อเมฆแล้วก็หลายๆคนคงงง เรามาดูที่มาของชื่อกันครับ
เมฆในธรรมชาติมี2ลักษณะคือเมฆ ก้อนเมฆแผ่นเรียกว่าเมฆคิวมูลัสและเมฆแผ่นเรียกว่าเมฆสเตตัสในกรณีที่เมฆฝนจะมี เพิ่มคำว่านิมโบหรือนิบบัส เมฆก้อนที่มีฝน ว่าเมฆคิวมูโลนิมบัสและเมฆแผ่นที่ ฝนตกว่าเมฆนิม โบสเตตัส ถ้าเป็นเมฆชั้นกลางจะเพิ่มคำว่าอันโตเช่น เมฆ <laughs> ชั้นกลางเมฆอันโตคิวมูลัสส่วนเมฆแผ่นชั้นกลางว่าเมฆอัลโตสเตตัส และเมฆชั้นสูงจะเพิ่มคำว่าเซโรเช่น เมฆก้อนชั้นสูงเมฆเชโรคิวมูลัสส่วนเมฆแผ่นชั้นสูงเรียกว่าเมฆเซโรสเตตัส
ประเภทของเมฆนะครับประกอบไปด้วยเมฆ ชั้นสูงเมฆเซอร์โลคิวมูลัสนะครับเป็นเมฆสีขาวผลึกเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีริ้วเล็กๆเมฆเซอร์โลสเตตัสนะครับเป็นแผ่นบางๆสีขาวเป็นผลึกน้ำแข็งโปร่งแสงที่ทำให้เกิดพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ เมฆเซอร์รัสเป็นเมฆริ้วสีขาวนะครับคล้ายๆขนนก เมฆชั้นกลางนะครับ คือเป็นเมฆอันโตคิวมูลัส <laughs> เป็นก้อนสีขาวลักษณะคล้ายฝูงแกะนะครับ ลักษณะอันโตสเตตัสเป็นเมฆหนา ส่วนมากจะเป็นสีเทาเนื่องจากบังแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะครับ เมฆชั้นต่ำนะครับคือสตราโตคิวมูลัสมีลักษณะกลมมากมากกว่าแบนนะครับ มีสีเงา เมฆสเตตัสนะครับ อยู่ในแนวนอนและต่ำที่สุด เรียกว่าเมฆหมอกสีดำมืด เมฆนิมโบสเตตัส เป็นเมฆที่มีแผ่นหนาสีเทาสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่อง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอฟขอบใจนายมากนะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีโซเชียลแคม ไม่มีอะไรมาก แค่อยากบอกว่า อยากพูดภาษาอังกฤษ ดูปากน้องบักกี้นะคะ เมฆ cloud ฝน rain ท้องฟ้า sky ก่อกวน triggering เลี้ยงให้อ้วน fatten โจมตี attack มหาสมุทร ocean อากาศ air ภาษาอังกฤษวันละคำวันนี้ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ โซเชียลแคร์
เมฆชั้นต่ำอยู่ หน้าหูขาวมึงไม่เข้าใจเหรอ
เมฆเซอร์รัสเป็นเมฆ ริ้วสีขาวนะ เมฆชั้นกลางนะครับ คือเมฆชั้นสองโรงเรียนเราเนี่ยแหละ ลักษณะอันโตสเตตัสเป็นเมฆหนา ส่วนมากจะเป็นสีเทาเนื่องจากบังแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะครับ เป็นเมฆเหมาะสำหรับการเตะบอลมากเลยว่าจะเย็นชุ่มฉ่ำ <laughs> เมฆชั้นต่ำนะครับ คือเมฆชั้นหนึ่ง <laughs> โตคิวมูลัสมีลักษณะกลมมากมากกว่าแบนนะครับ มีสีเงา สีขาว เรียงตัวไม่เป็นระเบียบนะครับ เป็นเมฆที่ครูนิยมอาจจะตีได้ เพราะไม่เรียงเป็นระเบียบ โดนไม้เรียวคุยดาตีแน่นอนผมมั่นใจเมฆสเตตัสนะครับ อยู่ในแนวนอนและต่ำที่สุด เรียกว่าเมฆหมอกสีดำมืด เมฆนิมโบสเตตัส เป็นเมฆที่มีแผ่นหนาสีเทาสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งจะทำให้เกิดฝนตกต่อเนื่อง เมฆนี้นะครับไม่เหมาะสำหรับการเตะบอลอย่างยิ่งเมื่อฝนตกอดเล่นบอล เสียดายที่สุดท้องฟ้า sky หมดแล้วค่ะ หมดแล้วอ่ะ ก็มีแค่นี้แหละ ทุกที่ช่อง